น้องแหม่มทำอะไร
ไม่บอก
ชำไม้นะครับเหมือนเหมือนเหมือนเล่นของเด็กเล่นเลยเนาะ นะ ทำแบบเหมือนเด็กเล่นเลย <laughs> ทำแบบง่ายๆเออ
แต่ได้ผลจริงนะคะแป๊บเดียว แป๊บเดียวลากมา
ชื่ออะไรนะ พี่โลอะไรนะ
หืม
ชื่ออะไรนะพี่โลอะไรนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
เนี่ย
ไม่รู้
<laughs> แพลทินัม
รู้แต่ไม่พูดเฉย
อ่า นี่
ลอง
วันนี้
ลองเชิงนะคะ
ให้น้องแหม่มนะครับ ทำนะครับแพลทินัม นะพี่ๆเพื่อนนะครับท่านไหนที่ มีอยู่นะนะครับ ให้ทำประมาณนี้ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ ให้รวมๆหน่อยก็ได้
จับ
แน่นไหม
จับทำไมนะคะไม่แน่นค่ะ
อืม ทำไมต้องมัดอย่างนี้ล่ะ
เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ
อืมทำไมต้องมัดอย่างนี้ก็คือในลักษณะที่ว่า ให้มันอยู่เป็นกลุ่มนะครับไม่ให้มันกระจายกระจายนะครับ ถ้ามันถ้าเราไม่มัดรวมกันอย่างเงี้ยพอเวลาเราวางชำลงนะครับ เขาจะดิ้นนะเขาจะโยกเยกอย่างเงี้ยนะครับลักษณะในการเกิดระบบรากมันก็ กระทบกระเทือนนะครับจะจะทำให้พวกระบบรากมาช้า นั้นเราก็ต้องเอาเชือกนะครับ มาประมาณสัก กำหนึ่งนะสิบกิ่งยี่สิบข้อ สิบข้อยี่สิบข้อนะเอามารวมกันอย่างนี้นะครับแล้วก็มาใส่ ใส่กระปุกที่สามารถใส่น้ำได้ นี่คือวิธีขั้นตอนหนึ่งนะครับที่เรา ทำกัน แล้วก็ได้จำนวนที่ดีแล้วก็ ไว ต่อความต้องการ นะครับมีเท่าไหร่ทำ วันวันหนึ่งเนี่ยมัน save เวลาได้เยอะมากนะครับ เพลงเพิ่งโอ้เพิ่งไปมาเปิดตอนนี้เพลงโอ้โหจะปิดร้านอยู่แล้ว อืม
เบชีเบชีอะเบชี
อืม
เพิ่งนึกออก
เดี๋ยววันนี้หนุ่มเกษตรจะมา ชำไม้โอ้โหต้องผมเป็นทำอะไรอีกอะ ตัด นะครับ อ่าอะไรนะจอร์จบูโน่เนาะ อืม จอร์จเซโน่อะไรที่เจ้าแก่เขาเรียกนะ เออจอร์จเซบูโน่ <laughs> จอร์จที่ไทยเรียกอะไรนะจอร์จบูโน่เนาะ อ่าที่เกาหลีโจเซ่บูโน่เหรอ อ่า โจเซ่บูโน่ จอร์จบรูโน่นะครับผมก็ให้น้องโฮเมนนะครับตัดชำเนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะลุงเกษตรรับรองว่าท่านหลายๆท่านนะอาจจะว่า มันเป็นปัญหาที่ทำยากมากนะครับผม ซึ่ง ระบบรากอากาศเขายาวมากนะครับไม่รู้จะชำยังไงนะชำนอกจากการ ล่อรากแล้วนะครับบางทีล่อรากมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเนาะ แล้วก็ตัดเตือนตัดอะไรก็ทำไปกันไปนะครับผมก็ต้องใช้เวลาอีกอะ แต่ถ้าในลักษณะที่หนุ่มเกษตรทำเนี่ย
ตอนไหนที่แก่แล้ว
ค่อนข้างที่จะไว อยู่ในถังนะถังถังถังโฟมขาวๆนะ ถังโฟมขาวใส่เลย นั่นแหละ มันค่อนข้างที่จะได้ ได้ผลไวทำเวลาได้ไว นะครับ ไม่ต้องไปป้ายยาไม่ต้องไปอะไรพี่ๆเพื่อนนะโอเคละได้แล้วน้องคนนี้ อ่าชัวร์ อ๋อได้อีกได้อีกได้อีกข้อหนึ่งน้อง นะ เดี๋ยวมาสรุปอีกรอบกันวันนี้หนุ่มเกษตรก็หลายคนหลายท่านนะสอบถามข้อมูล อยากรู้ข้อมูลว่าหนุ่มเกษตรทำยังไงนะครับกับพวกไข่ ไข่อะโลคาเซียชนิดต่างๆนะครับไข่อะโลคาเซียมีอะไรบ้างมีหูช้างด่างขาวด่างเหลืองนะไอตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ที่แม่สาวๆหนุ่มเกษตรนะแม่สาวไม่สาวไม่ใช่แม่แม่ต้นใหญ่นะ แต่ไข่รู้สึกว่าได้รื้อมาสองรอบแล้วแหละ นะครับรื้อมาสองรอบแล้ว รอบนี้ก็ได้เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามใบ สิบสี่ใบ สิบสี่ใบ
โอ้ แม่น้องหัวเหม็นออกตัวเลยวันนี้
อืม สิบสี่ใบเลยนะนะครับ รื้อมาสองรอบแล้วนะครับผมการใช้ดินปลูกยังไงหนุ่มเกษตรมีคนถามเข้ามา ก็ ใบก้ามปูมะพร้าวสับนะครับพิษมอสพื้นไลท์ แล้วก็ใช้ถ่านปรุงไปด้วยนะครับพี่ๆเพื่อน แล้วก็อะไรนะมูลไส้เดือนก็ใส่ไปบ้างนะครับอย่างละส่วนสองส่วนคำนวณเอา นะครับกะเกณฑ์คำนวณเอา เนี่ย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือทรายหยาบ นะครับทรายหยาบโรยใส่ไปด้วย นะครับพวกระบบรากเขาจะมีความ ชุ่มชื้นนะครับ ทรายมันช่วยให้เย็นแล้วก็ทรายช่วยให้ระบบรากเขาเดินดี นะครับผมทรายใส่บ้างไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับผมใส่ประมาณ สัก ตอนนั้นมันส่วนอย่างละส่วนเราก็เราก็ใส่ประมาณสักนิดนึงนะครับไม่ต้องมากนะครับขอให้ว่ามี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 ทรายผสมก็แค่นั้น กะเกณฑ์ไม่ถูกหรอกนะครับก็ก็คำนวณเอากะเอาพี่เพื่อนนะครับหนุ่มเกษตรก็ให้แนวทางประมาณนี้ นะสูตรใครก็สูตร ใครนะครับผม สูตรใครก็สูตรมัน โอเคได้ประมาณนี้ไม่ได้เสียดาย เดี๋ยวก็มาอีกนะครับ แล้วก็มาอีกอย่าไป การปลูกลงดินเราก็ต้องมีดินปลูกเนาะ ก็ต้องมีไปปรุงดินก่อนก่อนที่จะเอาปลูกลงดินธรรมชาตินะครับผม ปรุงก่อนเอาไปลองพื้นลองท้องไว้ก่อนลองระบบรากก่อน เขาถึงจะมีไข่แล้วต้นเขาถึงจะสวยถ้าปลูกลงดินธรรมดานะดิน ร่วนธรรมดาก็ค่อนข้างที่จะ ไข่มาช้านะครับผมไม้ก็ ค่อนข้างที่จะ ถึงโตก็จริงแต่การให้ไข่มันจะไม่ดีเท่าที่เราที่ที่เราปรุงสารอาหารปรุงดินนะครับ โอเคประมาณนี้แหละ ต้นมันไม่ค่อยใหญ่เนาะ ก็ถือว่าได้คุ้มนะครับผม อืมได้ประมาณเท่าไหร่นะกี่จำไม่ได้ละ แม่นี้ด่างสวยมากนะครับ สวยจริงๆอันนี้ด่างเหลืองนะครับหูช้างด่างเหลืองนะครับด่างเหลือง เดี๋ยวไปดินไปผสมดินปลูกกันดีกว่า ดินปลูกปลูกเสร็จก็จะประมาณนี้แหละพี่เพื่อน ใช้ฐานอยู่นะในในในตอนนี้นะครับผมใช้ฐานด้วยท่านไหนสนใจดินปลูกหนุ่มเกษตรนะครับที่จังหวัดชัยนาทมีนะที่เกาหลีขายดีมากนะพี่เพื่อนนะครับตีตลาดแตกแล้วสูตรดินปลูกหนุ่มเกษตรนะครับผมโกอินเตอร์มาอยู่เกาหลีใต้นะสูตรนี้มาตรฐานนะครับผม เนี่ยมีส่วนแกลบดำหรือจะทานนะครับผมปรุงใส่เข้าไปด้วย โอเค ส่วน วัสดุดินชำไข่เรามีอะไรบ้าง ต้องแบบ มันมีสองวิธีที่หนุ่มเกษตรใช้ทำอยู่ณตอนนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากมายเลย มีอะไรล่ะ นะ พยายามที่ทำเวลาไม่อยากจะให้มันนานเกินไป ตัวนี้นะครับผมไข่ไฟเด็กนะ ไข่ไฟเด็กนี้ตั้งแต่วันไหนอะ สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ปีหกห้านะครับผม วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วน้องเห็น วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบเนาะ วันที่สิบไหม วันที่สิบสอง เนี่ยตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันนี้วันที่สิบสองแล้ว นะครับไข่มาแล้ว อ่าแค่ไม่กี่วันเอง
สองวันก็เป็นวันแห่งความรัก
อืมนะครับ ไข่ไฟเด็กด่างเหลืองนะครับชำด้วยพิษมอส เนี่ยมีกระปุกอย่างนี้ใส่อย่างนี้เลย ปิดฝาให้แน่น นะครับอบไว้ ส่วนส่วนสูตรนี้ ก็จะเป็น ก็จะเป็นไฟเด็กไฟเด็กตัวเขียวธรรมดาเอามาทดลองดู นะครับลองทดลองดูก็มีจะมีเพอร์ไลท์กับ เพอร์ไลท์กับสเฟกนมอสนะครับผมสเฟกนมอสต้องแช่น้ำให้ประมาณสักคืนหนึ่ง อีกสูตรหนึ่ง ก็จะเป็นหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ นะครับสเฟกนมอส อันนี้ก็จะเป็น แก้วสารพัดนึกด่าง นะครับใบมาแล้ว แต่วันที่ยี่สิบสองนะครับอยู่ที่ ความสมบูรณ์ของไข่ด้วยนะพี่ๆเพื่อนไม่ใช่ว่ามันจะเป๊ะๆนะนะครับความสมบูรณ์ของไข่ด้วย เนี่ย แล้ววันนี้หนุ่มเกษตรก็จะเพาะไข่หูช้าง อะไร รากไม่มีไข่หูช้าง เราจะใช้นะครับผมพิษมอส เพอร์ไลท์ นะครับผม พิษมอสกับเพอร์ไลท์แล้วก็หินภูเขาไฟใส่ขึ้นหน่อยนะครับให้มันโปร่งให้มันโล่ง แล้วก็ อยากให้ดีนะพี่ๆเพื่อนใส่ถ่านไปด้วยนะครับกันบูดกันเน่ากันเชื้อรา กันเหม็นกันอะไรก็ใส่ไปนะครับถ่านนะตอนนี้หนุ่มเกษตรเน้นถ่านนะครับพี่ๆเพื่อนถ่านหุงต้มเรานี่แหละ เนี่ยใส่แล้วแค่นี้ นะครับมีสองวิธีประมาณนี้แหละที่ว่าชำไข่นะ นะครับได้ผลดี ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ไปเลย ใส่ไปรวม อ่ารวมกันไปเลย เสร็จนะครับเป็นอันว่าเสร็จแล้วโอเค จบแล้วแล้วก็โรยหน้าสักนิดนึง นะครับ แล้วก็รดน้ำ สักนิดนึงอย่าให้แฉะมากถ้าแฉะมากอาจจะทำให้เน่าได้นะครับผมเพราะพิษมอสพิษมอสมันอาจจะ ทำให้แฉะจนเกินไปมันอาจจะทำให้พวก ไข่ เน่าได้นะครับผม น้ำนิดนึง นะครับ ประมาณนี้ โอเค ปิดฝานะครับปิดฝาให้แน่น เขียนวันเวลาลงไป จบ โอเคนะครับผมประมาณนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มาดูกัน ได้ผลแท้แน่แน่นอนนะครับ ส่วนดินปลูกหนุ่มเกษตรเดี๋ยวจะปลูกนี่แหละนะครับมีตามที่หนุ่มเกษตรบอกนั่นแหละครับผม เนี่ย ทาน หุงต้มนะครับผมมะพร้าวสับ ครึ่งส่วนพอนะนะครับถ่านถ่านใส่ครึ่งครึ่งส่วนนอกนั้นมะพร้าวสับพิษมอส พิษมอสก็ครึ่ง ครึ่งส่วน หรือน้อยกว่าครึ่งส่วนนะครับพี่พี่ไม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 ่ต้องไปใส่มากนะถ้าใส่มากมันจะไม่โปร่ง ให้ให้เนื้อดินประมาณนี้นะครับผม เพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์หนึ่งส่วน peat moss ครึ่งส่วนมะพร้าวสับหนึ่งส่วนถ่านครึ่งส่วน นะใส่ทรายลงไปสัก สักแก้วสองแก้วสักถ้วยสองถ้วยก็ว่าไปนะครับคำนวณเอา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตให้ไปดูประมาณนี้แหละให้น้องไปดูน้องหัวหมินว่าสรุปคลิปกัน เนี่ยนะครับ ทีเด็ด พ่อบักตึบบ่น้องหัวหมิน อ่าที่เด็ดพ่อบักตึบน้องหัวหมินบอก <laughs> คือ จอร์จบลูโน่นะครับ น้องเสียน้องหัวหมินตัดสดนะตัดสดปุ๊บนะครับผม ก็เอากระถางเนี่ยกระถางแบบนี้นะครับ กระถางที่มีรูนะครับกระถางที่มีรู กระถางขนาดเก้านิ้วนะครับผมที่มีรู เอาจอร์จบลูโน่ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับท่อนละใบท่อนละใบนี่แหละเนี่ยใบละท่อนท่อนละใบนี่แหละ เสียบลงไปเทก้อนหินเนี่ยก้อนหินก็คือต้องให้ล้างน้ำให้สะอาดก่อนเห็นไหม ประมาณนี้นะครับผม ก็หลังจากนั้นเอามาลง เป็นกล่องโฟมนะครับกล่องโฟมแล้วก็ เราใส่น้ำนะครับเราใส่น้ำอยู่ในกล่องโฟมนี่แหละ เนี่ยประมาณนี้นะครับน้ำประมาณนี้ประมาณครึ่งนี่แหละไม่ต้องให้เต็มนะครับพี่ๆเพื่อน เนี่ยประมาณนี้แหละประมาณครึ่งของกระถางดำนี่แหละ พยายามดูเช็คดูน้ำนะครับอาทิตย์ละครั้งพอนะครับให้ได้ประมาณนี้ นะครับถ้ามีกลิ่นมีอะไรก็สามารถเปลี่ยนได้ โอเค นะครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับมีระบบรากก็ไปปลูกได้เลยโอเค ครับผมสวัสดีครับ